ทั้งวันเลยวันนี้ฝนตกที่ปัตตานีเพื่อนๆ ตีตีตี มืดมืดมืดตกหนักเลยจ้า สภาพอากาศที่ปัตตานี เย็นฝนค่ะ ยื่นโทรศัพท์ออกไม่ได้เขาเปิดหน้าต่างถ่าย เพราะว่าโทรศัพท์จะโดนฝนค่ะ ถ่ายให้ชมบรรยากาศที่อำเภอเมืองปัตตานี ตอนนี้ค่ะ ถ่ายไกลไม่ได้เราอาจจะไปถ่ายแบบนี้นะ เห็นไหมคะ ตกหนักมากเลยค่ะตอนนี้ ถ่ายไกลไม่ได้ค่ะ ยื่นโทรศัพท์ออกไม่ได้ฝน ตกหนักมากเลยอ่ะ มืดหมดแล้วค่ะ ตั้งแต่ ตอนกี่โมงอ่ะ ที่ไลฟ์สดเมื่อเช้านั่นแหละค่ะที่ฝนตก ที่ไลฟ์สดเมื่อเช้าจำไม่ได้ว่ากี่โมงค่ะนั่นแหละตกแล้วก็หยุดแป๊บนึงแล้วก็หนักเลยค่ะตอนนี้ จนณตอนนี้ค่ะหนักมาก เพื่อนๆได้ยินเสียงฝนไหมคะ ฝนฝนฝนที่ปัตตานี นู่นค่ะสภาพอากาศนู่นน่ะเห็นไหมคะมืดมากเห็นไหมคะ ฝนไหลลงขอบหน้าขอบ ไอ้หลังคา เราเลยยื่นโทรศัพท์ไม่ได้ค่ะเพราะมันจะโดนฝน ก็เลยถ่ายได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆแรงมากเลยค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสภาพอากาศช่วงนี้ จะเปิดหน้าบ้านถ่ายก็ ต้องกางร่มก็เลยไม่เอาค่ะเอาข้างบ้านนี่แหละเปิดหน้าต่างพอ นั่นค่ะเห็นไหมคะ เมฆฝน นั่นค่ะ โอ้ รักษาสุขภาพกันด้วย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ